สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
เกิดอะไรขึ้นกัน นภัทรกัดฟันอ่านคอมเมนต์ถึงกับน้ำตาร่วงหลังออกรายการเล่าชีวิตที่เจ็บปวด นักร้องนักแสดงกัน นภัทร อินใจเอื้อ หลังได้ไปออกรายการ de-talk ของสองเพื่อนรักตั้ม วราวุธกับโดมจารุวัฒน์ที่ได้เป็นพิธีกรสัมภาษณ์ถึงเรื่องราวชีวิตที่พบเจอแต่ความเจ็บปวดทำอะไรก็ผิดเจอคนด่าที่ไม่ใช่เรื่องงานเจ้าตัวยอมรับว่าเสียใจมากตอนแรกๆเจอเรื่องทำศัลยกรรมจมูกก็ยอมรับว่าทำจริงพี่เอสุภชัยพาไปทำและก็มีอีกหลายๆคำถามที่เราอึดอัดตามไม่ได้แต่ก็มีแฟนคลับคอย support ทำให้ตอนนั้นไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดมากแต่ที่เจ็บสุดๆคือคำว่าหนีไปซะหนีไปไกลๆว่าแล้วหลังมีข่าวเลิกราและเรื่องหน้าตาเพิ่งมาโดนช่วงหลังๆไม่เหมาะสมจะไปคุยกับเขาและหลังจากที่เรื่องราวชีวิตของกันได้ on air ไปนั้นโดยปกติกันบอกว่าหลังจากที่โดนว่าบ่อยๆทำให้เลือกที่จะไม่เข้าไปอ่านคอมเมนต์เรียกว่าตัดออกไปจากชีวิตเลยแต่ EP นี้สองน้องรักตั้มโดมได้บอกให้เข้าไปอ่านดูจนสุดท้ายเจ้าตัวถึงกับน้ำตาร่วงเลยทีเดียวพร้อมกับเขียนระบายความในใจไว้ว่าอย่างที่บอกว่าหลังๆไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์อะไรสักเท่าไหร่แต่น้องชายตั้มถึงขั้นโทรมาขอร้องให้เข้ามาอ่านหน่อยก็เลยกัดฟันเข้าไปอ่านดูผลก็เลยเป็นภาพอย่างที่เห็นขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ส่งมาให้ถึงผมมันมีค่ามากๆที่สำคัญขอบคุณน้องชายที่ผมรักมากๆทั้งสองคนนี้ด้วยตั้มโดมที่เขาก็รักผมมากอยากให้ผมได้มาพูดในพื้นที่ปลอดภัยของเขาพื้นที่นี้ #de-talk ให้ผมได้พูดถึงสิ่งที่อยากพูดสิ่งที่ได้เจอมาและหวังว่าคงเป็นแง่คิดให้กับหลายๆคนได้บ้างว่าคนเราเรียนรู้ในสิ่งที่เคยผิดพลาดและปรับปรุงมันให้ดีขึ้นได้ในทุกๆเรื่องขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับผมจะพยายามทำมันให้ได้มากที่สุดกับหลายๆคอมเมนต์ที่บอกว่าชีวิตเป็นของเราใช้มันให้มีความสุขแต่ที่ผมไม่เคยหยุดทำเลยและผมจะทำมันต่อไปคือผมจะตั้งใจทำสิ่งที่ผมรักให้คนที่ผมรักและรักผมมีความสุข ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Online
ขอบคุณครับ